ด้วยมานะมุ่งมั่น จึงกำเนิดหงส์ไทย ในสยาม เกิดบนพื้นดินที่งดงามเมื่อทุกสายตานั้นมองหาไม่มีใครเปรียบเทียบเท่าสยามเราจะมาโห่ร้องให้กึกก้องด้วยความภูมิใจ เราจะดำรงไว้ด้วยแรงกายและด้วยวิญญาณและตำนานใจยังสืบสานไม่มีวันหายด้วยใจแห่งความเป็นไทย
ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค
หงส์ไทยจะโบกบินบนฟ้าไกล ส่งกลิ่นหอมที่กลั่นมาจากหัวใจ กลิ่นของความเป็นไทย ให้ทั้งโลกได้รู้นี่คือหงส์ไทย
ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้คิดถึงสมุนไพรไทยคิดถึงหงส์ไทย